สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน ทั้งในประเทศต่างประเทศ พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้กะเวลา 7 โมงแล้วพี่น้อง ฮอด 7 โมงแล้วก็สิได้ลงไปปลุกน้องดำ ขึ้นมาหากินข้าว เตรียมตัวไปโรงเรียน 7 โมงยังบ่ทันตื่น เพิ่นว่าให้ปลุก 7 โมงครึ่ง แต่เขยหล่าสิลงไปปลุกตอน 7 โมงนี่แหละ อากาศเย็นสบายเลยอยู่บ้านเฮา มื้อนี้ก็เป็นวันพระน้อย 8 ค่ำ ซ่างเพิ่นก็บ่ได้มา แน่ ลุกพอดีพี่น้อง เอ้ ลุกพอดี พอดี 7 โมง เมื่อคืนนี้นอนคักขนาด จนแทบสิบ่ฮู้เมือหยัง อ้ายดำลุกเลยพี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าไผอยู่ในนี้เนาะ มุ้งก็บ่ได้กู้เลย มื้อนี้ซ่างก็บ่มา ก็สิบ่กู้แล้วมุ้ง เพราะว่ามื้อแลงก็มานอนอีกคือเก่า งานหยุดไปอีกมื้อหนึ่งพี่น้อง มุ้งเฮาก็บ่ได้กู้ อ้าว เติ้น โกย น้ำตาเต็ม เกย เกย ก็ลาวว่าอ้ายดำ แล้วเพิ่นเป็นอ้ายเติ้น น้ำตาเต็มเลย เป็นหยังคือไห้นะฮะ บ่เติ้น เติ้น สบายดีป่าลุง เอะ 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 บักหำนะลงมาปลุกอ้ายดำนะฮะ
เอ้า เฮาตื่นก่อน เฮาตื่นก่อน
เจ้าเฮ็ดหยังซะเนาะ
ฮะ บ่ได้เฮ็ดหยัง ว่ามันไห้
ตู้ฝ่ามือฟาดหน้าเนาะ
โอ้ย
แม่นบ่ดำ
แม่น
คือน้ำตาเต็มอยู่ซะ
ทั้งเสื้อ
อย่ายอมรับความจริงนะดำ
เฮาบ่ได้
ตู้
ไป ไป ขึ้นไปหากินข้าวไปโรงเรียน
โอ้ย หากะ 6 โมง ไว้อยู่
7 โมง
ไวแท้ดำ หาเก็บของก่อน
7 โมง
เด้อ ทางแม่ ทางนี้
คักบ่อยู่นะฮะเติ้น
อุ่น มันอุ่นได้ก็เป็น
คักบ่ลูก ฮะ
เหม็นหัวนะ ใส่ว่าสักวัน ก็เหม็นเถอะ
มาหาอยู่เฮือนบ่เห็น
หิวนอน
โอ้ ป่านนี้ยังหิวนอน โพดเด้อ 7 โมงเลย แต่ว่ามันลมเย็นเนาะ
เย็น
ลมเย็นเลย
โทรศัพท์เฮาโคตรเย็น
เอ้า ก็ดีตั๊วมันจั่งบ่ฮ้อน โอ้ ลมยังลมขนาดพี่น้อง พึมพึมพึม ลมแฮงอีหลี ลมแฮงคักเลย
ฮึบ ฮึบ แล้วแล้ว
นอนบ่ฮู้เมื่อเลยคืนนี้เนาะดำเนาะ
หลับ จักหลับยามใด
โอ้ย โตหลับก่อนเฮาอีก
ว่าแต่เฮาปลงโทรศัพท์ลง
ก็หลับ เฮาก็ว่าแต่ปลงโทรศัพท์ลงก็หลับ
อันนี้ยังตอบเขา
ไปส่องเบิ่งก่อนพี่น้อง น้ำแห้งแล้วบ่ วานนี้เปิดน้ำไดใส่สองห้องมื้อคืนนี้เนาะ แห้งแล้ว ห้องนั้นก็แห้งคือกัน เดี๋ยวไปส่องเบิ่งก่อนพี่น้อง เปิดน้ำไดจากโรงเรียนใส่ แห้งสนิทเลย เพดานก็ มันก็ตีได้ครึ่งหนึ่ง มื้ออื่นน่าสิแล้ว คันช่างเพิ่นมาเฮ็ดงาน คันบ่หยุดบุญก่อน คันบ่หยุดบุญก่อนก็มื้ออื่นก็แล้ว คันหยุดบุญก็บ่แล้ว นี่พี่น้อง ก็ยิงได้ครึ่งหนึ่ง แล้วเป็นที่เรียบร้อยครึ่งหนึ่ง
โอ้ย บ่แม่น ยังจะมาว่าหมู่อะไร มันก็สิยังจะสิแพงแท้
ซื้อบล็อกกับ 16,000 12,000 อีก
เมืองละก็สิเบิดนี่บ่สิ 40,000 นะ
แม่นบ่ กว่าบ่จัก
บ่แม่น โอ้ มันสิแพงมันนั่นบ่
40,000 หรือ 60,000 นี่แหละ บล็อกบ่ได้ว่า 12,000 แล้วสั่งใหม่อีก สั่งตอนแรกนะ 12,000 สั่งใหม่อีก
โอ้ สิเบิดขอ 2-3 แสน
กว่าแล้ว ในนี่นะ
ไปใช่ลูก ไปใช่
กว่าแล้ว 2-3 แสน อย่าออกมาได้ มันล่มเด้เติ้น
คือเป็น นี่เลยจะดำ ให้ตด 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 มาหน่อยตด
ไก่น้อยลงไปตักน้ำล่ะ เสียงรถต๊อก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 
แยะ แยะ
กินข้าวหลายอยู่เติ้น ฮะ
หน่อยนึง บ่หลายดอก หน่อยนึง
หน่อยเดียวเท่านั้น มันก็สินานใหญ่คืออ้ายดำนะกันนี่ เนาะ เนาะ
น้องลูก มันนาง มันนาง
เออ โดย โดย
สนองมันนี่สิดำ สนองมันนี่
ใบเงิน
โทรไปถามว่าอันนี้
บ่มี ประเทศนี้จะ
หยังลูก ฮะ เอ๊ะ เด้อ คักบ่ คักบ่เล่นมุ้งนะ ฮะ ปืนออกมา ปืนออกมา พากันหมุนเล่นอยู่ มันก็จะหมุนแล้ว ปืนออกมาเร็ว
มีเวียกเฮ็ดแล้ว คือบ่ออกบ่สิ
อิหยังสิเอาออกเฮ็ดหยัง
เหล็กมันบ่
อ้าว สิเอาออกเฮ็ดหยังเหล็กมันน่
ะ มันคาอยู่ใน ให้มันออกมา พอดีโทรศัพท์ เล่นซะ เล่นโลด
มันสิปกสิ
นอนต่อ
นอนโลด ลม ลมพี่น้อง ลมอีหลีหลอ ยามเช้ายามใดก็ลมขนาดเลย อ้ายเติ้นอยากนอนบ่ อ้ายเติ้นอยากลงมานอนนำพ่อบ่ ในกระท่อมนี่ ท้องฟ้าแจ่มใสงามขนาดพี่น้อง ลมพัดวือๆ หยัง ว่าแนวใด คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากกดซับสไครบ์ช่องเขยหล่าแด่เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี